นะครับจากท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับและแล้ว เทน่าคันนี้นะครับ หวังว่าคงจำกันได้นะครับบุญหอได้เอาไปออกทริปแล้ว ลูกสูบแหวน ไปหมดเลยนะครับทางก้านสูบ เพราะว่าวันนั้นไปบิดสุดปลอก ประมาณห้ากิโลครับก็ทำให้ผลเป็นเช่นนี้ อืม ไม่เหลือนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ณวันนี้ อ่ะว่ายังไงครับช่างบุญหอครับ แจ้งเกิดใช่ไหม อืม เทน่ากำลังคืนชีพ ขับ ขับเตเวฟจนเบื่อแล้วใช่ไหมอืม คิดถึงเทน่านะครับก็เลยได้ จัดการซะเลย โอเค เอาละครับช่างบุญเราก็ขมักเขม้นนะครับเพราะว่าเป็นรถตัวเองครับ แต่บางครั้ง จะต้องเรียกนะครับถ้าเป็นรถลูกค้าต้องเรียกมาว่าบุญหอมาหน่อยเนี่ยวันนี้ไม่ไม่ได้เรียกเลยมาเอง เพราะว่าอยากขับจริงๆ ส่วนช่างจรก็รับผิดชอบสกูปปี้ไอนะครับ เจ้าของลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ้าลืมเมื่อไหร่ก็เป็นงานใหญ่นะครับ ก้านติดเลย ลูกสูบกับก้านติดกันเลยนะครับ เอาไม่ได้ ต้องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนวาล์ว โซ่ราวลิ้น อ่านะครับส่วนคันนี้นะครับก็ เจ้าของบอกว่ายางรั่วแต่ผมดูยางนอกแล้วก็หมดเกลี้ยงอืมเกลี้ยงเลย เจ้าของบอกว่าแค่ยางในแต่คงคงไม่ได้ อ่าดูเจ้าของหน่อยครับเออ อ่า ตาครับ ขานหน่อยคุณตาครับ
ครับ
เออ ยางนอกคุณตาหมดแล้วเปลี่ยนยางนอกด้วยไหมครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดให้เลย ส่วนทางโน้นก็เป็นโซ่สเตอร์แท้นะครับร้านเราใช้โซ่สเตอร์แท้ ยี่ห้อคิงคองนะครับ คิงคองนะครับมันจะทนแค่ไหนฟังแต่ชื่อก็รู้นะครับรับประกัน สองหมื่น กิโลแน่นอน อ่ะถอดยางดีกว่าเรา อ่ะดีกว่าตานั่งอยู่เฉยๆมีส่วนร่วมแกะยางให้หน่อยนะ สบายมากเนาะตาแค่นี้เนาะ
บายมารุบอดเกตราตี
สบายมากแล้วหาที่แกะไม่เจอ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะถอดทางนี้ มานะครับราคาไม่แพงนะครับ แต่เป็นยางมาตรฐาน อีโก้ไทยนะครับ สามร้อยนิดๆ ไม่ว่าที่อื่นจะขึ้นแต่เรายังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ช่วยเหลือลูกค้านะครับเราเอาเราเอาแต่ค่าแรงนิดๆหน่อยๆ เจ้าของไปสอบถามที่อื่นแล้วนะครับราคาจะสูงกว่านี้ นี่นะครับอีโก้อีโก้ไทยอ่า เอานะครับในที่สุดรถบุญหอก็ไม่สำเร็จนะครับวันนี้เพราะว่างานภายนอก งานหน้าร้านก็เข้ามาเยอะนะครับทำให้ไม่เสร็จ ส่วนคันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ อ่ะแนะนำร้านหน่อยครับ ร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเราครับนอกจากฟาคอนแล้วก็ยังมีวงล้อยี่ห้ออะไรนะ ฮะนอกจากโยโก
ฮะ
นอกจากโยโกแมกนัมแล้วก็ฟาคอนแล้วเรามีอะไรแลมโบเก้า ใช่ไหม
แล้วก็
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
บันไซ
แนมาดูสิ อ่าต่อต่อไปนี้นะครับเราเป็นตัวแทนบันไซแล้วนะครับ เพราะว่าบริษัทโยโก ได้เข้ามาอีกแล้ว นี่นะครับอ่านะครับบันไซนะครับผลิตโดยผลิตโดยบริษัทโยโกนะครับอืม เป็นบริษัทเดียวกัน วันนี้สีดำมาหนึ่ง หนึ่งตั้งกว่านะครับหนึ่งมัดกว่านี่จะเป็นสีดำหนึ่งสองศูนย์สิบเจ็ด
เป็นหนึ่งสองศูนย์
นี่
อืมสำหรับบันไซ
อ่าลองลองดูเนื้อบันไซตอนนี้ซิเขาว่าปรับปรุงใหม่ว่าเป็นยังไง สีสัน สวยงามนะครับ
เป็นดำออกเงาเงาหน่อย
ดำเงาสวยนะครับสำหรับบันไซ สำหรับบ้านไซนะครับ <laughs> โอ้โหเนียนนะครับ อันนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่
มาดูกลางแจ้ง
ส่วนสติกเกอร์ก็ยังคงของเดิมนะครับ ยี่ห้อบันไซนี้
มันจะเป็นเงาแบบด้านๆยังไงไม่รู้อะ
อืม
ต้องมาดูเนื้องานจริง
อืม
เดี๋ยวก็รู้
เป็นของบริษัทเดียวกับโยโกนะครับ อืมโอเค แล้ววันนี้เรามีอะไรมาเพิ่มเติมอีกไหมที่เห็นมาส่ง
ไม่
ฮะ
ไม่รู้
เอาเห็นมาส่งเห็นว่าอะไรเสื้อสูบอะไรนะ
อ๋อ นู่นอยู่ตรงนู้น
ไหน
เดี๋ยวเอามาให้ดู
เอาเป็นลองเอามาดูดิ ส่วนท่อเจม ท่อรันแล้วก็ โชคพอดอะไรเราก็ ยังมีจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ขายไปได้หลายคู่อยู่ แม่นะครับนี่เป็นตัวใหม่
แกะทางไหนวะเอาทางนี้ทางนี้
แกะมาดูเป็นไหนดูดิ
อืม
เป็นชุดเสื้อ เวฟร้อยยี่ห้า
พึบ
เวฟร้อยยี่ห้า อืม
แล้วก็ไอ
นะเราอะไรใส่ได้บ้าง เป็นลูกห้าเจ็ดนะครับเป็นลูกห้าเจ็ด เห็นลูกค้าถามอยู่นะครับว่ามีหรือยัง นะครับมีจำหน่ายนะครับห้าเจ็ดเป็นเสื้อที่
มีของแถมนี่
แถมแถมประเก็นด้วยไม่ใช่นี่
อยู่นู่น
แถมชุดประเก็นมาด้วยนะครับ เสื้อพร้อมฝานะครับ มีให้ด้วย
อืม ตามนี้
ส่วนแหวนก็เป็นแหวนริกเก้นนะครับแหวนอย่างดีเลย ลบวาล์วมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกห้าเจ็ดนะครับของร้อยยี่สิบห้า มีจำหน่ายวันนี้มีมา สี่ชุดเนาะสี่ชุดเป็นห้าเจ็ด ต้องการสิ่งไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะมียาง ลายตุ๊กแกกับซาตานนะครับของวีระเบอร์เข้ามาด้วยนะครับ ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด ฮะ มีอะไรแนะนำอีกไหมแล้วไอ้ตัว ไอ้ตัวยึดท่อก็ยังมีขายอยู่ไหม อ่าเห็นทักมาว่าตัวยึดท่อยังมีอยู่ไหม
นี่
มีนะครับมีจำหน่าย อ่ะโอเค
อันนี้ตั้งโชว์ไว้เลย
อ่าแล้วแต่ช่างบุญฮอ สอบถามได้นะครับถ้าต้องการ อ่ะวันนี้พอแล้วโอเคครับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ